เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานนี้ตัวของแท่งเทียนนะคะ ก็กลับมาแสดงความเป็น bullish อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในขณะที่เครื่องมือปรับค่าขึ้นนะคะ ก็ถือว่าหักล้างสัญญาณลบในช่วงที่เกิดขึ้น สอง วันก่อนหน้าได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากดูในกราฟราย หกสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นสัญญาณซื้อจาก เอ็ม เอ ซี ดี เกิดขึ้นมาในช่วงท้ายตลาดพอดีเลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่ายังมีแรงส่งทางบวกนะคะ ถ้าดูจากกรอบอของกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นว่ากรอบ up trend ที่จะมีแนวต้านประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ แนวต้านย่อยก็จะอยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ นะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเดินหน้าต่อนะคะ โดยที่จุดถอยก็ถูกยกขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก จุดนะคะ รับที่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งห้าเจ็ดหก ค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว พี เอส นะคะ ตัวนี้ก็ราคาปรับลงมาแรงนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังคงมองเป็น Up Trend อยู่นะคะ แต่ก็น่าจะ rebound เพราะว่า สองสามวันนี้ลงมายืนบน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงต่ำกว่านี้ ขณะที่เครื่องมือเนี่ยก็ oversold แล้วนะคะ rebound กลับไปเนี่ยนะคะ ถ้าดูแนวต้านตามกรอบ trend line ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ กับ สามสิบเอ็ด บาทนะคะ รับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบเจ็ด ถัดมาเป็นตัวซิงเกอร์นะคะ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในกรอบ up trend อยู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดมีการพักตัวลงมานะคะ ก็มาชนกรอบแนวรับพอดี แล้วก็มีสัญญาณของการฟื้นตัวนะคะ ทิศทางก็น่าจะเป็นการปรับตัวขึ้นไปทดสอบกรอบด้านบนได้เช่นเดียวกันนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สิบห้า บาท แนวต้าน ยี่สิบหกบาทห้าสิบ กับ ยี่สิบเจ็ด บาทสลึงนะคะ แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบสี่ บาทสลึงค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว บี ที เอส นะคะ ตัวนี้ทั้ง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Modified Stochastic เนี่ยปรับตัวขึ้นนะคะ เตรียมส่งสัญญาณซื้อรอบใหม่ขณะขณะที่ราคาเนี่ยนะคะก็พักลงมาเพียงไม่กี่วันนะคะ แล้วก็ยังยืนบนเส้น อี เอ็ม เอ สิบ วันได้นะคะ เมื่อวานก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นตัวนะคะ แนวรับของ บี ที เอส ก็จะอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบ นะคะ ต้านอยู่ที่ แปดบาทเก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะก็คือ เก้าบาทสามสิบ นะคะ cut loss ที่ แปดบาทหกสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ